โจทย์ข้อนี้ให้หารากที่ สอง ว่ามีค่าเท่ากับเท่าใด เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ ก็นำมาดูในรูทตัวในสุดนะ ยี่สิบสี่ลบแปดรูทห้า แปดรูทห้าเนี่ยเรา แปดคือสองคูณกับสี่ เรานำสี่เข้าไปไว้ในรูทร่วมกับห้า จากสี่จะกลายเป็นสิบหก ดังนั้นเราสามารถเขียนได้ว่ารูท ยี่สิบสี่เนี่ยก็คือรูทยี่สิบ ลบด้วยรูทสี่ทั้งหมดยกกำลังสอง ดังนั้นรูท ยี่สิบสี่ลบแปดรูทห้าเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ รูทยี่สิบลบรูทสี่ ซึ่งรูทสี่เนี่ยก็คือสอง ดังนั้นก็จะเท่ากับรูทยี่สิบลบสอง มาดูในรูทใหญ่ ในรูทใหญ่เนี่ยมีแปดอยู่ข้างหน้า เรานำแปดกับสองมาบวกลบกันก็จะได้ว่าหก บวกกับรูท รูทยี่สิบก็คือรูทสี่คูณห้า เรารูทสี่เรานำ ออกมาไว้นอกวงเล็บจะกลายเป็นสอง ดังนั้น เมื่อจัดรูปใหม่เราก็จะได้ว่ารูทห้าบวกรูทหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสอง ซึ่ง ถอดรูทออกมาก็จะได้รูทห้าบวกหนึ่ง ข้อนี้ตอบข้อสองนะครับ